วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดวัยรุ่นเนี่ยอยากจะมาพบจิตแพทย์ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจ หมอคิดว่าก่อนอื่นนะคะ ก็คงจะต้องเตรียมตัวก่อนเตรียมพร้อมก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือดูช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ คือช่วงเวลาไหนเนี่ยที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หมอคิดว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่แบบกำลังเหนื่อยๆหรือว่าเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะนะคะ อาจจะรอให้ท่านอาบน้ำรับประทานอาหารสบายๆก่อนนะคะ ตรงนี้น่าจะเหมาะกว่า นอกจากความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ก็ดูความพร้อมของเราด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเราจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรื่องของอารมณ์ เรื่องของข้อมูลที่เราอยากจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตรงนี้พร้อมหรือยังนะคะ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เรายังไม่พร้อม เช่น เรากำลังเครียด เรากำลังไม่สบายใจมากๆนะคะหมอคิดว่าก็อาจจะรอให้เราสบายใจขึ้นก่อน รอให้พร้อมกันทั้งสองฝ่าย น่าจะทำให้การพูดเนี่ยทำให้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วตอนที่ไปพูดเนี่ยจะพูดยังไงดี หมอคิดว่าการสื่อสารควรทำด้วยความตรงไปตรงมา สื่อสารถึงความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะว่าเรามีปัญหาเราไม่สบายใจเรื่องอะไร ลองพูดกับคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ จริงๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็รักแล้วก็เป็นห่วงลูกๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ท่านอาจจะพูดปฏิเสธออกมาก่อน เช่น คงไม่เป็นอะไรหรอก คงจะไปทำใจให้สบายๆ เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นอะไรแบบนี้ ลูกก็อย่าเพิ่งรีบไปเถียงคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้น ก็อาจจะต้องรอให้ท่านตั้งสติ แล้วก็ประมวลความคิดเรียบเรียงความคิดก่อน ท่านก็น่าจะเข้าใจขึ้น แต่ถ้าเกิดท่านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ท่านก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ กับการไปพบจิตแพทย์ ก็อาจจะลองดูนะคะว่ามีสาเหตุมีเหตุผลอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจ อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการไปพบจิตแพทย์ จะมีปัญหาในเรื่องความลับอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากลัวว่าข้อมูลอาจจะออกไปสู่คนข้างนอกนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่สบายใจ ตรงนี้ก็อธิบายให้ท่านฟังได้ว่าการมาพบจิตแพทย์เนี่ยจิตแพทย์ก็จะรักษาความลับของผู้ป่วยนะคะ ไม่ได้เอาไปเผยแพร่ที่ไหน นอกจากนั้นอาจจะมีความกังวลนะคะในเรื่องค่าใช้จ่าย ก็จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้ากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถไปที่โรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลที่มีสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าได้ แต่ถ้าเกิดยังคุยกันไม่เข้าใจนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่คิดว่าจะคุยง่ายกว่านะคะ ลองให้ผู้ใหญ่เช่นคุณครูนะคะที่เราไว้ใจหรือว่าญาติผู้ใหญ่ช่วยเป็นตัวกลางหรือตัวเชื่อมนะคะ เพื่อในการคุยกับคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจขึ้นค่ะค่ะ ก็ถ้าในกรณีที่เด็กเนี่ยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่เข้าใจ แต่ว่าเด็กอยากจะไปพบจิตแพทย์มากๆนะคะ มีปัญหาที่อยากจะปรึกษา หมอคิดว่าตรงนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะลองโทรไปปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตนะคะ ของกรมสุขภาพจิต หนึ่ง สามสองสาม ก่อน แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรามีอาการที่แบบเร่งด่วนหรือว่าฉุกเฉินเนี่ยจริงๆตรงนี้สามารถไปที่โรงพยาบาลทุกที่ได้เลยนะคะ ก็จะเข้าในลักษณะการรักษาแบบฉุกเฉินนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะมีการแจ้งคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งนะคะ